สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะพบกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ครับวันนี้ฮะมีของดีๆมารีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกแล้วครับผมก่อนอื่นถามก่อนเลยฮะโดยเฉพาะคุณผู้หญิงครับเช้าๆออกไปทำงานแล้วเคยรู้สึกสงสัยไหมว่าเฮ้ยฉันลืมถอดปลั๊กที่หนีบผมไว้หรือเปล่าวะหรือคุณผู้ชายครับผมเฮ้ยเคยลืมถอดปลั๊กกาต้มน้ำไว้หรือเปล่าบ้านฉันจะไฟไหม้หรือเปล่าสิ้นเดือนมาค่าไฟจะบานไหมบางคนลืมกระทั่งปลั๊กเตารีดด้วยครับแต่วันนี้ฮะเท็ดดี้จะมารีวิวอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่สำคัญและมีประโยชน์มากๆครับนั่นก็คือปลั๊กไฟฮะปลั๊กไฟเฉยๆเอามารีวิวทำไมวะเท็ดดี้เพราะมันไม่ใช่ปลั๊กไฟธรรมดาธรรมดาฮะมันไม่ใช่ปลั๊กไฟเฉยๆที่มีใครก็เอามาใช้อะไรได้เพราะมันคือ Smart Power Plug ครับเจ้า Smart Power Plug ตัวนี้คุณผู้ชมครับผมมาเห็นมันเป็นอย่างนี้นะมันมี Wi-Fi ในตัวด้วยนะครับเอาทำเป็นเล่นไปมันมี Wi-Fi นะแล้ว Wi-Fi มีประโยชน์อะไรล่ะอุ้ยมีสิเพราะว่าฮะคุณผู้ชมสามารถที่สั่งให้สวิตช์ไฟเนี่ยทำงานหรือหยุดการทำงานโดยการตัดสวิตช์ได้เลยไม่ว่าคุณผู้ชมจะอยู่ที่ไหนในโลกนี้ฮะเพียงแค่กดเบาๆไปที่โทรศัพท์มือถือของคุณผู้ชมเท่านั้นครับแต่อันดับแรกฮะเราลองมาดูคุณสมบัติของเจ้า Smart Plug ตัวนี้กันก่อนดีกว่าครับเจ้า Smart Power Plug ตัวนี้ครับคุณผู้ชมฮะดูผิวเผินมันก็เหมือนกับปลั๊กไฟทั่วไปนั่นแหละปลั๊กไฟ3ตาธรรมดานั่นแหละแต่จริงๆแล้วครับตัวของเขาเองเนี่ยเขามี Wi-Fi ในตัวฮะมี Wi-Fi ที่สามารถเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ในบ้านของเราได้สบายๆครับแล้วก็เขาจะทำงานพร้อมกับแอปพลิเคชันของ watashi ที่ทำให้เราสามารถ control การเปิดปิดได้ตลอดเวลาครับเจ้าตัวนี้มีคุณสมบัติเด่นๆครับผมก็คือเนี่ยฮะนอกเหนือจากปลั๊กไฟธรรมดาของเราที่เราใช้กันอยู่นะยังมีในส่วนของ USB นะครับ USB ตัวนี้ก็เหมือน USB ทั่วไปแหละจะชาร์จแบตเตอรี่นะฮะจะต่อกับเครื่องให้อาหารสุนัขเครื่องให้อาหารปลาต่างๆที่เป็นแบบนี้หรือจะเป็นอุปกรณ์ส่องสว่างที่ปัจจุบันนี้เป็นแบบ USB ค่อนข้างเยอะก็สามารถใช้งานได้สบายๆเลยครับคุณผู้ชมฮะเจ้าตัวนี้ฮะมันก็จะมีฟังก์ชันที่เกี่ยวกับเรื่องของการ สั่งงานผ่านเสียงโดยการใช้ Alexa ได้ครับแต่ผมว่าเดี๋ยวมันจะดูยุ่งยากไปเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานคร่าวๆของเขาเลยครับโดยการใช้กับ Watashi IoT ที่เป็นแอปพลิเคชันตัวเดียวของเขาครับผมไอ้เจ้าตัวนี้นะฮะเมื่อเราใช้ครับเราก็ใช้กับปลั๊ก3ตาธรรมดาทั่วไปนั่นแหละแล้วก็เสียบเข้าไปครับคุณผู้ชมฮะเสียบเข้าไปที่ปลั๊กธรรมดา3ตาของเราเข้าไปฮะเปิดขึ้นมาเฉยๆเนี่ยเราก็จะพบว่ามันก็จะมีไฟสีแดงเกิดขึ้นตรงนี้ใช่ไหมในการเชื่อมต่อครับไม่ได้มีอะไรยากเลยทำตามคู่มือที่เขาให้มาในกล่องง่ายๆครับเวลาที่เราจะใช้ฮะเรากดสวิตช์ที่ครั้งหนึ่งโชะเข้าไปครับผมก็จะมีไฟสีเขียวนี้เกิดขึ้นแบบว่าเฮ้ยใช้งานได้แล้วนะเวลาจะเลิกใช้ก็แค่นี้เองครับนี่คือในลักษณะการใช้งานในเบื้องต้นหากว่าเราต่อกับปลั๊กฮะปลั๊กเราก็ต้องเปิดสวิตช์ให้เรียบร้อยแล้วนะแล้วก็มาเปิดสวิตช์ที่ตรง smart plug นี่อีกครั้งหนึ่งครับ และเรามาลองใช้งานครับกับเจ้าโคมไฟของผมตัวนี้ดูฮะเวลาที่เราจะใช้นะเราก็นี่ครับเปิดปิดธรรมดานี่แหละแต่เวลาที่เราจะต้องเลิกใช้ครับในกรณีที่เราอยู่ใกล้ๆปลั๊กเราก็แค่มาปิดตรงนี้ธรรมดาหรือมาปิดตรงนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันครับแต่หากว่าปิดจากตรงนี้นะคุณผู้ชมนะมันจะทำให้การเชื่อมต่อ Wi-Fi ของเจ้าตัว Smart Plug ตรงนี้หยุดการใช้งานไปด้วยเพราะฉะนั้นเราอาจจะเปิดตรงนี้ค้างไว้ครับผมแล้วก็ดูตรงนี้เอามาเลือกที่จะเปิดปิดในส่วนตรงนี้แทนเพราะว่าข้อดีของเขาก็คือเราสามารถที่จะสั่งเปิดปิดเจ้าสวิตช์ตัวนี้ครับการเปิดปิดเนี่ยมีทั้งการสั่งเปิดปิดในแบบทันทีเลยหรือว่าเราจะเลือกเปิดปิดล่วงหน้าก็ได้ครับคุณผู้ชมฮะโดยการสั่งงานผ่านแอปพลิเคชันครับเมื่อเราสั่งงานไว้แล้วว่าเฮ้ยเวลานี้ให้เปิดนะเวลานี้ให้ปิดนะจะตั้งเวลานับถอยหลังก็ได้แบบเฮ้ยเปิด2ชั่วโมงหรือเปิด8ชั่วโมงเช่นเวลาเราเลี้ยงนกเลี้ยงไก่นะครับหรือมีน้องแมวน้องหมาที่จำเป็นต้องให้แสงสว่างและความอบอุ่นเขาเราก็ตั้งค่าไปได้เลยครับว่าใช้เขาเปิดกี่โมงปิดกี่โมงและหลังจากทำการตั้งค่าไปเรียบร้อยแล้วครับไม่ว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่คุณผู้ชมอยู่ตรงนั้นคุณผู้ชมอาจจะแอบขึ้นป่าเข้าดอยไปสัก3วัน5วันก็ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็ไม่ต้องกังวลครับเพราะว่าเจ้าตัว smart plug ตรงนี้เขาจดจำไว้เรียบร้อยแล้วว่าคุณผู้ชมสั่งงานเขาไว้แล้วครับเราสามารถสั่งเปิดปิดจากตรงนี้ได้เลยฮะเจ้าตัวนี้มันทำได้ขนาดนี้ครับคุณผู้ชมก็หมดปัญหาเลยว่ากลับออกจากบ้านไปปุ๊บเฮ้ยฉันลืมถอดที่หนีบผมไหมลืมถอดเตารีดไหมหรือว่าจะสั่งเครื่องอัตโนมัติให้อาหารหมาให้อาหารแมวให้อาหารปลาก็สบายใจได้ครับแล้วทีนี้หลายคนเริ่มถามแล้วเฮ้ยพี่เท็ดดี้ มันทำได้ขนาดนี้ราคามันเท่าไหร่โอ้โหตอนนี้ครับผมคุณผู้ชมฮะลิงก์ที่อยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอของเรานะครับในใต้คลิปวิดีโอของเราฮะเราจะพาคุณผู้ชมไปสู่การสั่งออเดอร์ครับผ่านร้านออเดอร์ออนไลน์โอ้ยอะไรวะเอาเป็นว่าสั่งผ่าน Shopee แล้วกัน545 บาทครับผม545 บาทกับเจ้าตัวนี้ฮะช่วงนี้ลดราคามาครับคุณผู้ชมฮะจาก900กว่าบาทเหลือ545 บาทครับแล้วช่วงนี้นะใครจะสั่งซื้อนะครับอย่าลืมใช้โค้ดส่งฟรีนะหรือใครมีโค้ดส่วนลดมี coin อะไรใช้ให้หมดครับเขารับหมดเลยฮะ545 บาทตอนนี้ส่งถึงบ้านคุณผู้ชมครับผมและรับประกัน1ปีโดย watashi ฮะประกันศูนย์ไทยครับบริษัทนี้สำนักงานอยู่ในประเทศไทยนะจ้าเสียหายไปจัดการเคลมไปเลยจ้าติดต่อประสานงานผ่าน Shopee หรือว่าผ่านใบรับประกันผ่านบริษัทเขาได้โดยตรงเลยครับและแค่นี้ฮะคุณผู้ชมก็ไม่ต้องกังวลอีกแล้วว่าฉันลืมถอดปลั๊กอะไรหรือเปล่าบ้านฉันจะมีไฟไหม้หรือเปล่าครับผมก็หายห่วงนะฮะตรงนี้ครับคุ้มค่ามากๆ545 บาทและหากชอบใจการรีวิวของเรานะอย่าลืมกด Subscribe ติดตาม Zad Channel ครับแล้วพบกับสาระดีๆจากเราได้เป็นประจำทุกวันขอเอาไอ้นี่ไปใช้ก่อนเอาอาหารให้หมาน้อยครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ